อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกัสสะนะโมสุนันตุภนโตเยเทวาสังฆาสมาคตายุลาภุงมุเทปดา เจ้าทั้งหลายอันยายังอยู่ไปเทิงและไปตายก็เกเทพระแก่นไทยสตุนทัดสอง สรญาณอันเลียนของท่านและโลกอันประเสริฐและอุดมสโก อินทาตนวิเศษทางเท้าเทพพยเวสสุวรรณทางกุพลกุพาน ท้าวทั้งสี่ผู้ที่แจงสงสารจนเคยประมาณในเทียนแก้วนำผมมีแล้วเป็นนาที มานทุลีคงคาไว้เหมือนนางนางนักไทยธรณีเพราะว่า ฐานะบารมีอันงามไปเปิดอินไทยเลิศโลกาก็จงเสด็จลงมาพังยังไทยทานแห่งพุงข้าทั้งหลายมีทั้งสาวหานและเฒ่าแก่ทั้งพ่อแม่และตานาย ทางคุณชายและนายว่าทั้งคอยกาและทัสสาทัสสีกับทั้งกุมาลากุมาลีทั้งเศรษฐี และคอยคาถูกตนหาพุงมูสะเมืองพุงคาทั้งหลายและคำทั้งอัน และขันมาคือว่าเขาเกมกากบากเกมผมผู้ข้าทั้งหลายขออภัยโทษ หากว่าพุงคาทั้งหลายและละจากวัฏสงสารนี้แล้วขอ ให้เอาตนไปเกิดในเวียงแก้วกล่าวคือว่านิราพานหมดทุกตนทุกคนก็คาเทินกะโล ยันเตมหาวีระธรรมะธรรมังธรรมเทสทังปฏิกัจจัง อาราธนังกะโลมิ